สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ที่สวนอีกเช่นเคยครับสวนมันครับผม สวนมันตัวนี้ก็จะ เป็นสวนมันที่ปลูก พร้อมๆกับมันนานะครับ มันนาของเราก็ขุดไปแล้วนะครับเหลือ โซนนี้นะครับที่เราไม่ได้ทำนานะครับเราก็จะปลูก มันไว้เป็นมันปีเลยมันไร่มันไร่มันปีนะครับ ให้มันได้อายุ ครบหนึ่งปีเราถึงจะขุดประมาณ ปลายปลายเดือนพฤศจิกาธันวานะครับเราจะขุดนะครับส่วนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เจ็ดเดือนนะครับ ประมาณเจ็ดเดือนนะครับส่วนนี้ ปลูกไล่เลี่ยกับมันนานะครับ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ยกันครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูปุ๋ยนะครับ นะครับนี่คือปุ๋ยที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมีบวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ย เคมี ด้วยนะครับอินทรีย์ด้วยผสมกันเลยนะครับ เพราะเวลา ที่เราจะถอนหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตก็เหลือประมาณประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่เจ็ดนะครับ ใกล้ๆเจ็ดเดือนแล้วนะครับมันสวนนี้นะครับก็จะมี ด้วยกันสี่ล็อกนะครับสี่ล็อกทำเป็นสี่ล็อกแต่ก่อนเป็นงานนาเก่านะครับเป็นงานนาเก่า นะครับเป็นสี่ล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมันนานะครับที่ผม ได้ ขุด ไปนะครับ ในช่วงที่แล้วนะครับ สี่ล็อกนี้นะครับได้ประมาณห้าตันนะครับ ล็อกนู้นจะขี้เหร่กว่าเพื่อนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับหญ้าจะ รกนะครับ สี่ล็อกนี้มันนานะครับได้ห้าตันนะครับได้เงินก็ ประมาณหมื่นกว่าบาทอยู่นะครับดีกว่า เราปล่อย ไว้ไม่เสียประโยชน์นะครับเราก็ ทำมันซะมันนานะครับผม มาล็อกนี้เราก็จะ ไม่ขุดนะครับ เราจะปล่อยไว้ให้มันได้ ครบปีนะครับเราถึงจะขุดนะครับ แต่ก่อนก็ทำนานะครับล็อกนี้สี่ล็อกนะครับ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเราก็ใส่แบบ หว่านไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ ก็จะหว่านให้ทั่วแปลงเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับ ก็หว่านลงไปเลยนะครับเพื่อนแล้วก็ มันเป็น คันนาเก่าด้วยนะครับเวลาฝนตกน้ำก็จะไม่ไหลไปไหนนะครับเพื่อน น้ำก็จะอยู่ในแปลงของเราเองนะครับมันจะ ง่ายต่อการใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับ หว่านเลยครับ ต้นก็จะท่วมหัวแล้วนะครับบางต้น นะครับอายุมันเข้าสู่เดือนที่เจ็ดนะครับเพื่อน ส่วนนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีหลากหลายสายพันธุ์เลย ครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำการหว่านเลยนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องขุดให้เมื่อยนะครับ เราก็ต้องดูจังหวะนับเวลาด้วยนะครับ จังหวะก็คือ หลังจากฝนตกนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าดิน มีความชื้นนะครับอย่างนี้นะครับเพื่อน นี่นะครับ ดินมีความชื้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็หว่านใส่ไปเลยนะครับ นี่ ดินมีความชื้นอย่างนี้หว่านใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆ ดูสภาพอากาศนะครับถ้ามีฝนรินลงมาก็จะดีนะครับจะทำให้ปุ๋ยของเราละลาย ได้เร็วขึ้นนะครับเราต้องดู จังหวะและเวลาให้ดีนะครับในการใส่ปุ๋ยเราต้อง ฉบฉวยโอกาสนี้ไว้ ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อน อย่าไปใส่นะครับตอนดินแห้งนะครับ เราต้องใส่ตอนดินเปียกๆนะครับตอนดินเปียกๆนี่นะครับ หว่านไปเลยนะครับ หว่านให้ทั่วแปลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บหญ้าทีหลังครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าหญ้า จะไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับยังไม่ได้ ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับส่วนนี้ มันมันจะโตคุมก่อนนะครับ มันโต คุมหญ้าก่อนนะครับหญ้าก็เลยน้อยครับเพื่อนๆ ตรงไหนที่มัน เป็นที่ว่างครับหญ้าก็จะขึ้นไวนะครับ นี่นะครับ หว่านในทั่วแปลงเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ สูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับก็จะเป็น สูตร เคมีก็สิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่นะครับเพื่อน เป็นของรถเกษตรนะครับสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่นะครับ ส่วนปุ๋ย อินทรีย์ก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ สามารถใส่ผสมได้นะครับ โดยอัตราส่วนนะครับปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบ ต่อปุ๋ยอินทรีย์สองกระสอบนะครับเพื่อน ที่ผมผสมใส่อยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหัวมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวสักอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเดี๋ยวเรามาใส่อีกรอบนะครับ นะครับใส่เยอะ หัวมันเราก็จะยิ่งโตนะครับเพื่อน อย่าไปประหยัดปุ๋ยนะครับอย่าไปประหยัดปุ๋ยนะครับ ปลูกมันอย่าประหยัดปุ๋ยนะครับเพื่อน มีปุ๋ยเท่าไหร่นะครับเพื่อนพยายามใส่ ไปเลยนะครับ พื้นที่นี้ ก็ประมาณ นะครับสามไร่นะครับสามไร่ สามไร่นี้ผมจะใช้ ประมาณนี้แหละครับสี่สี่ถังนี้นะครับ ต่อหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกนะครับ ล็อกละถังล็อกละถังเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปุ๋ยให้เสร็จก่อนนะครับเพื่อน นี่หว่านไปเลยครับ ดินมีความชื้นอยู่แล้วครับเดี๋ยวเขาละลายนะครับ ไม่ว่าจะบนโดนน้ำหมอกหรือน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะลายละลายนะครับ มันก็จะ ดูดกินไปเองนะครับไม่ต้องไปขุดใส่นะครับมันของเราก็ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ใกล้ๆเจ็ดเดือนแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนหว่านแป๊บเดียวเสร็จครับใส่ปุ๋ยมัน ง่ายๆครับผมหว่านเอาเลยครับเพราะว่า มันของเรามันอยู่ใน แปลงข้าวเก่านะครับเป็นคันนาล้อมรอบนะครับฝนตกมาน้ำไม่ไปไหนแน่นอนนะครับ ก็จะละลายซึมลง ให้กับมันของเราได้ กินแน่นอนนะครับเพื่อน หลังจากหว่านนะครับเพื่อนก็จะเห็นนะครับ พวกเม็ดปุ๋ยนะครับหล่นลงมาเดี๋ยว รอน้ำฝนหรือน้ำค้างนะครับ มาเป็นตัวทำละลายนะครับ ยังไงก็ในดินก็มีความชื้นอยู่แล้วนะครับก็หว่านให้ทั่วแปลงไปเลยนะครับ มันก็เริ่ม เริ่มลงหัวแล้วนะครับ ดินเริ่มแตกนะครับเพื่อน มันเริ่มลงหัวแล้วนะครับมันประมาณเจ็ดเดือน ใกล้ๆเจ็ดเดือนแล้วนะครับยังไม่เจ็ดเดือนเต็มนะครับ ก็เริ่มลงหัวนะครับหัวอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับหัวจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะสวนนี้ยังไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะครับเพราะเราจะ ปล่อยนะครับเป็นมัน มันปีไปเลยมันขวบนะครับให้มันได้ อายุนะครับเราถึงจะขุดนะครับไม่เหมือนมันนาเราต้องเร่งนะครับ เร่งเขานะครับเจ็ดเดือนขุดขายนะครับเพื่อทำการ ทำนานะครับแต่ตัวนี้เราไม่ได้ทำนานะครับเราก็ ปล่อยเข้าไปเลยนะครับให้โตช้าๆนะครับโตเรื่อยๆให้ได้อายุของเขานะครับ เดี๋ยวหัวก็จะใหญ่เองนะครับเพื่อนๆนะครับขยันใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะครับรับรองหัวใหญ่แน่นอนนะครับปลูกมันอย่าประหยัดปุ๋ยนะครับเพื่อน เพราะพืชตระกูลมันนะครับเขาจะ ดูดสารอาหารเก่งนะครับเพราะดินของเราจะจืดไวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงดินให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนปลูกและระหว่างปลูกหลังปลูกนะครับต้องบำรุงจัดการดินให้ดีนะครับถ้าเราทำดิน ให้มีให้ดีมีคุณภาพนะครับเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับในการทำสวนมันนะครับเพื่อน ถ้าเรามัวแต่ ประหยัดปุ๋ยนะครับปุ๋ยไม่ใส่หรือใส่น้อยนะครับผลตอบแทนที่ได้ในช่วงเก็บผลผลิตมันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องวางแผนให้ดีนะครับนี่ สำหรับเกษตรกรที่ทำมันสำปะหลังนะครับ ก็พยายามปรับปรุงดินให้ดีนะครับ ทำดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเพื่อน ครับผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ผ่านเพื่อนมา ดูมันนะครับ ย่างเข้าเจ็ดเดือนนะครับ มาใส่ปุ๋ยกันนะครับมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ในช่วงที่ ฝนตกนะครับมีความชื้นนะครับเราต้องรีบใส่นะครับ ก็ มันที่ ใบเงกงออย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีหัวหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ส่วนมากก็จะถอนทิ้งกันนะครับ อันนี้ก็คือ ตอนแรกก็เป็นใบปกตินะครับพอแทงยอดใหม่ออกมาก็จะเป็นใบหงิกงอครับ ดูด้านดูด้านล่างก็ไม่มีลายแดงครับ ไม่รู้ว่า มันเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับ มันไม่ได้เป็นตั้งแต่มันยังเล็กนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับตอน ใบอื่นๆก่อนหน้าก็ไม่เป็นนะครับมา อันนี้มาเป็นนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับ ก็เป็นหลายสวนก็เห็นเหมือนกันนะครับใบงออย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะมีหัวหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปในแนวเกษตรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องเกษตร ไทภูไว้นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตร ไทภูจะอัปเดตให้ลง ลงให้ดูเรื่อยๆครับผม ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ